สวัสดีครับวันนี้จะมาแบ่งปันนะครับ บางคนอาจจะเคยเจอเรื่อง ไม่กล้านะครับก้าวข้ามความกลัวนะครับของตัวเอง วันนี้ผมมีสองอย่างนะครับมาแบ่งปันให้นะครับลอง เอาไปปรับใช้ดูนะครับข้อที่หนึ่งก็คือ เราอาจจะมีแนวคิดเคยกลัวอะไรบางอย่างอยู่นะครับอาจจะ กลัวแบบเคยทำเคยทำและโดนปฏิเสธ หรืออาจจะเคยทำแล้วมันไม่สามารถสำเร็จได้ เราก็เลยเอามุมมองของความกลัวตรงนั้นนะครับมาจับกับสิ่งที่เราทำทำณปัจจุบัน มันจึงทำให้เราไม่กล้านะครับมันเป็นจุดเล็กๆนะครับที่ทำให้เราเนี่ยไม่กล้าทำเพราะว่าเราคิดว่า ถ้าเกิดเราทำสิ่งนี้แล้วกลัวว่ามันจะออกผลลัพธ์เหมือนเป็นอย่างนั้นแน่นอน ถ้าเราทำอย่างนี้กลัวว่า มันจะล้มเหลวเหมือนแต่ก่อนแน่นอนนะครับคือเราเอาความกลัวที่เคยผ่านมากับบางเรื่องซึ่งมันไม่ใช่เรื่องเดียวกันที่เรากำลังทำอยู่ ถ้าเกิดเราลองตัดความกลัวบางเรื่องตรงนั้นออกไปครับ แล้วเรื่องที่เรากำลังทำอยู่นี้นะครับมันเป็นสิ่งที่ท้าทายใหม่ หรือเป็นสิ่งที่เรากำลังเริ่มนะครับทำสิ่งใหม่ๆอยู่ มันก็จะทำให้เรานะครับกล้านะครับที่จะลองทำหรือก้าวข้ามความกลัวไปมันก็สามารถนะครับทำให้เราเนี่ยนะครับ เริ่มที่อยากจะทำบางสิ่งบางอย่างตั้งแต่จุดเริ่มต้น มันจึงทำให้เรามีความกล้าเกิดขึ้นมาดังนั้นลองตัดดูครับลองตัดสิ่งที่เคยมีประสบการณ์ความกลัวนั้นออกก่อนเปลี่ยนแนวคิดตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเราจะค่อยๆกล้าขึ้นมานะครับอันที่สอง ลองทำสิ่งเล็กๆดูก่อนนะครับ เราเริ่มเริ่มลองลองลองเราเริ่มลองทำในสิ่งเล็กๆนะครับที่เราไม่เคยทำลองทำในสิ่งเล็กๆค่อยๆก้าวนะค่อยๆก้าวทำสิ่งเล็กๆเพิ่มเติมไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอเรากล้าทำสิ่งเล็กๆนะครับมันก็จะเริ่ม กล้าขึ้น สมมติเราเราเริ่มกล้าใน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองเปอร์เซ็นต์ มันจะเริ่มเกิดขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ เริ่มเกิดขึ้นมาฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเราอาจจะคิดว่าถ้าเกิดเราจะทำอะไรบางอย่างใช่ไหมเราอาจจะคิดว่าเราต้องทำแบบยิ่งใหญ่ไปเลยหรือเราทำเป็นเรื่องใหญ่ให้มันจบไปเลย ซึ่งถ้าเกิดเรายังไม่มีความกล้า ที่จะเริ่มต้นกับสิ่งเล็กๆก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับในเรื่องสิ่งเล็กๆก่อนเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะก้าวไปเป็นเรื่องใหญ่ได้ นะครับเขาเลยบอกว่านะครับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะครับมาจากความสำเร็จเล็กๆนะครับมากองรวมกัน มันเหมือนกันกับเขาเรียกว่าแรงโมเมนตัมนะครับเหมือนกับ การก่อตัวของทรายในทะเลนะครับใช่ไหมครับตอนแรกๆมันอาจจะมีเม็ดสองเม็ดสามเม็ดสี่เม็ดใช่ไหมต่อมาเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นครับมันเป็นเม็ดทรายที่ใหญ่เป็นแรงโมเมนตัมใหญ่ขึ้นจนสามารถนะครับ จนสามารถเป็นเป็นเม็ดทรายที่เป็นภูเขาได้ครับมันก็เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆนี่แหละเหมือนกันเวลาเราเอาก้อนหินมาใช่ไหม ทิ้งลงไปในน้ำนะครับเราก้อนเล็กๆค่อยๆทิ้งหนึ่งก้อนสองก้อนตอนแรกมีน้ำสมมติมีน้ำในโถ หรือมีน้ำในขวดโหลนะครับเราลองเอาก้อนหินทิ้งลงไปปุ๊บมันก็ยังมองไม่เห็นใช่ไหมครับยังมองไม่เห็นก้อนหินแต่เมื่อไหร่ที่เราเอาก้อนหินหยอดลงไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก้อนจนสุดท้าย เหลือเชื่อครับก้อนหินสามารถขึ้นบนบนน้ำได้จนน้ำไม่สามารถท่วมได้เหมือนกัน วันนี้เราลองทำสิ่งเล็กๆดูครับค่อยๆก้าวข้ามสิ่งเล็กๆดูค่อยๆก้าวข้ามสิ่งเล็กลองทำสิ่งเราไม่ทำทำทีเล็กทีน้อยครับแล้วมันจะเริ่มมีความสำเร็จสะสมใหญ่ๆเกิดขึ้นมาจนสุดท้ายครับถึงจะบอกว่า ความสำเร็จเล็กความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะครับ มาจากความสำเร็จเล็กๆที่กองรวมกันมันจึงทำให้เราสามารถมีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้หรือมันสามารถทำให้เรามีความกล้า จากที่เราไม่เคยทำแล้วเราสามารถกำจัดความกลัวจากเราได้นั่นเองนะครับอ่ะสรุปให้ก็คือหนึ่งนะครับ อย่าเอาความกลัว ที่เราเคยทำกับบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ณตอนนี้ นะครับสองเริ่ม ก้าวข้ามความกลัวจากสิ่งเล็กๆก่อนครับเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆค่อยๆพัฒนาขึ้นไปเรื่อยหรือค่อยๆสร้างค่อยๆก้าวไปเรื่อยครับแล้วเราก็สามารถนะครับก้าวข้ามความกลัวในสิ่งสิ่งนั้นได้จนเป็นผู้ชนะในที่สุดนั่นเองนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับจากช่องชัยทัศน์ปีครับสวัสดีครับ